หลังจากที่เมื่อคืนนะคะ เราได้ไปจับตุ๊กแกกันมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ค่ะ พี่สมพรแล้วก็น้องต้อมนะคะ เขาก็นำตุ๊กแกเหล่านั้นมาเก็บไว้ ในสถานที่แห่งนี้ที่เขาเรียกว่าฟาร์มตุ๊กแกหรือที่ที่มีคอนโดตุ๊กแกค่ะ คือพอเข้ามาก็จะเห็นแบบลักษณะเป็นเหมือนเหมือนตู้ แล้วก็มีพวกมุ้งลวดอยู่ตามจุดต่างๆ
ครับผม ครับ
คือเสียงมันก็จะแบบเงียบๆ ถ้าเราเดินเข้ามาเราจะไม่รู้ว่าในนี้จะมีแบบว่า
ครับผม ครับ
ตุ๊กแกอยู่หลายสิบตัวนะคะ อย่างตู้หนึ่งเนี่ยค่ะ
ครับ
ช่องหนึ่งช่องหนึ่งมีตุ๊กแกอยู่จำนวนเท่าไหร่คะ
สี่ตัว
สี่ตัว
ครับ
สี่ตัวต่อหนึ่งช่องต่อหนึ่งล็อกเนี่ยนะคะ
พี่สมพรบอกว่าตุ๊กแกที่อยู่ในคอนโดแห่งนี้นะคะ ถูกเลี้ยงไว้เพื่อรอขายให้กับพ่อค้าคนกลาง ที่จะมารับซื้อต่อค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เลี้ยงไว้อยู่ประมาณร้อยกว่าตัว มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก โดยเลี้ยงแยกกันเป็นโซนๆ แบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม โซน ซึ่งแต่ละโซนนั้นจะแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวน้องต้อมเขาจะเป็นคนอธิบายให้เราฟังค่ะ
อย่างในคอนโดตุ๊กแกอย่างเงี้ยค่ะ เรามีการแบ่งสัดส่วนของตุ๊กแกยังไงบ้างอะ
ตัวที่ว่าเพิ่งจับมาก็จะเอาเอาคัดแยกไว้ตรงนี้ก่อนสังเกตการมันก่อนดูว่ามันป่วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เช็คดู
ค่ะ
ว่าสภาพร่างกายมันได้ไหม อย่างตัวที่ว่าที่เราจับให้ดูตัวเล็กใช่ไหมครับ
อุ๊ยอุ๊ยนี่ดิ้นดิ้นดิ้นแรง คือเพิ่งจับมาอาจจะยังไม่ไม่ได้เชื่องมาก
ใช่ครับอันนี้สังเกตดู
ค่ะ ค่ะ
ช่วงลำตัวมันจะยาว
โอ้ยาวกว่านิ้วอีกอะ
ใช่ แล้วก็หางสวยหางมันเรียวสวย
อ่ามันไม่มีแหว่งไม่มีขาดไม่มีอะไร
อย่างเงี้ยความเป็นไปได้ที่จะยาว มีเปอร์เซ็นต์มาก
ส่วนที่สำคัญของตุ๊กแกสำหรับคนขายนั้นนะคะ น้องต้อมบอกว่าอยู่ที่ลำตัวค่ะ บางตัวจะเติบโตแบบลำตัวยืดยาวออก แต่บางตัวก็จะเติบโตแบบขยายออกด้านข้าง ซึ่งปัจจัยก็จะเกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์และก็พื้นถิ่นอาศัยของตุ๊กแกค่ะ และความยืดยาวของลำตัวนี้เอง ส่งผลให้ตุ๊กแกนั้นมีราคา และเป็นตัวชี้วัดกำหนดมูลค่าของตุ๊กแกตัวนั้นๆเลยล่ะค่ะ
แล้วอย่างเราจับมาอย่างเงี้ยเรารู้ไหมว่าตัวไหนอายุประมาณเท่าไหร่
ไม่รู้ครับก็กะดูเอาครับ
อย่างตัวนี้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ประมาณสักเจ็ดแปดเดือนนะครับ
เจ็ดแปดเดือนได้
ครับได้
ก็คือมันยังไม่ได้ตัวใหญ่มาก
ครับ
เมื่อสังเกตอาการแล้วก็จะเลือกและทำการคัดแยกตุ๊กแกที่คิดว่าลำตัวนั้นมีแนวโน้มที่จะยืดยาวได้นำไปเลี้ยงในอีกโซนหนึ่ง
ตอนนี้ก็จะมาดูในโซนของฝั่งตัวใหญ่ตัวยาว ที่ถูกคัดมาแล้วว่าอันนี้จะขายได้ราคา
อันนี้
อื้อหือ อุ้ย
ส่วนตัวนี้เพิ่งจะลอกคราบไปนะครับ
ไหนอะอ๋อนี่ไงมันยังมีเกล็ดๆอยู่เลย
ครับถ้าตุ๊กแกลอกคราบบ่อยๆขนาดมันจะยาวขึ้นใหญ่ขึ้น
อุ้ยใหญ่อะเจอตัวแบบนี้คือถ้าเจอตามบ้านเราก็วิ่งเหมือนกันนะ
และก็มาถึงโซนที่สามที่เป็นโซนของตุ๊กแกขนาดเล็ก ซึ่งโซนนี้นะคะ พี่สมพรเขาจะกลับมาทำหน้าที่พาก้ามปูเข้าไปดูค่ะ ระหว่างเดินเข้าไป พี่สมพรเขาก็หันมาบอกว่าให้เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม แสดงว่าในห้องนี้มันจะต้องมีอะไรแน่ๆค่ะ
เห็นแล้ว เห็นแล้วเป็นเป็นผ้าขาวบางเป็นเงาเงาตุ๊กแกโอ้ย เหลือโอ้ยเยอะมาก โอ้ยมันหลุดออกไปแล้วเฮ้ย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 
มันลดแล้ว
มันลงมาพื้นแล้ว
โอ้โห พอเข้ามาถึงแล้วนะคะ ถึงขั้นขนลุกเลยละค่ะ ซึ่งพื้นที่ในห้องนี้นะคะ ดูๆแล้วก็ไม่ได้กว้างมาก ถูกล้อมรอบด้วยผนังอิฐมวลเบา ที่มีตุ๊กแกตัวเล็กนะคะ คอยเกาะเลื้อยเรียงรายเต็มไปหมด ไม่ได้เลี้ยงใส่กล่องปิดเอาไว้นะคะ มีเพียงผ้ามาผูกปิดบังกันแสงสว่างเท่านั้น ส่วนความยาวของตุ๊กแกในห้องนี้นะคะ พี่สมพรบอกว่าอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบเอ็ด นิ้วค่ะ ซึ่งตัวขนาดนี้ก็จะสามารถขายได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวละ สิบแปดถึงยี่สิบ บาทเท่านั้น ต่างจากตุ๊กแกที่มีขนาดยาว ก็จะเริ่มราคาตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นค่ะ
อันนี้ก็เป็นแบบอีกหนึ่ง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 ชนิด
ครับ สายพันธุ์ที่แรกสีฟ้าครับ
นะคะ สีฟ้า
<laughs> หางยาวประมาณสิบสี่นิ้วครับเนี่ยจาก ปลายหัวสุดปลายหางครับ ถ้าพ่อค้าซื้อไปจะได้ยาวสุดตัวยาเข้าว่าหลายครับ
แสดงว่าตัวยามันจะอยู่ที่หางเหรอ
ครับอยู่ที่เกล็ดแน่กับอยู่ปลายหางแน่แหละครับเกล็ดช่วงหลังเนี่ยแหละครับแผงหลังเนี่ยตรงลงมาเนี่ยสุดปลายหางแหละครับ ส่วนมากพ่อค้าก็ต้องการความยาวนะ
ค่ะ
สิบหกนิ้วครับ
สิบหกนิ้ว
ครับ
ซึ่งของพี่สมพรเฉลี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณกี่นิ้วอะคะ
สิบสี่ครับ
สิบสี่
ครับจาก
โดยเฉลี่ย
ตุ๊กแกที่จับมาที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่เฉลี่ยอายุประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนค่ะ บางตัวเลี้ยงไว้ สองถึงสาม เดือน ก็ยืดยาวออกได้ขนาดมาตรฐาน สามารถขายออกได้ทันที แต่บางตัวนะคะก็ต้องเลี้ยงกันไปเป็นปีๆก็มีค่ะ
และในกระมังนะคะที่น้องต้อมเขาถืออยู่ก็เป็นจิ้งหรีดเลี้ยงค่ะเขาจะนำมาให้เป็นอาหารสำหรับตุ๊กแกที่อยู่ในคอนโดแห่งนี้นะคะซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะกินจิ้งหรีดประมาณ สามถึงสี่ ตัวในทุกๆเย็นวันละหนึ่งมื้อค่ะ ค่ะนอกจากที่ตุ๊กแกนะคะจะกินพวกแมลงจิ้งหรีดเป็นอาหารแล้วนะคะ ต้อมบอกว่าเขามีอาหารเสริมตุ๊กแกด้วย คือ
มันก็คือแคลเซียมของเรานี่เองครับ
เอาต้องให้แคลเซียมด้วยเหรอ
ครับผม
อันนี้เป็นแคลเซียมคนป่ะเนี่ย
คนครับ ถามหมอแล้วครับว่ากินได้
แล้วแคลเซียมนี่ให้วันหนึ่งเท่าไหร่
สามวันต่อหนึ่งครั้งก็ประมาณหนึ่งซีซีครับ
หนึ่งซีซี
ต่อหนึ่งตัว
ค่ะ
ครับ
ตุ๊กแกที่จับมาก็จะต้องนำมาเลี้ยงดูและก็ให้อาหารอย่างดีค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่มีคนมาติดต่อขอซื้อ ก็จะต้องคัดเลือกตัวที่มีแนวโน้มว่าจะขายได้ มาทำการตรวจเช็คสภาพร่างกาย
ถ้าเราจะคัด เขาจะดูดูหมดดูหมดเลยครับ
ดูหมดเลย
ไม่ใช่ว่าเราจะขายง่ายๆนะครับ หางขาดตัวเป็นแผลก็ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบเป็นแผลเป็น
อืม
นิดนึงที่ว่าเรามองเห็นได้เงี้ยเขาก็ไม่เอาละ
ก็คือเสียราคาทันที
ใช่ครับ
พ่อค้าเขาจะซีเรียสเรื่องหาง
ครับใช่ครับ
หางต้องไม่ขาดเลย
ครับไม่ขาดเลยแล้วก็เล็บ
อ๋ออย่างนี้ เล็บ
สมมุติว่าขาดไปนิ้วนึงเงี้ยไม่ได้ไม่เอา ถ้าจับไม่เป็นเนี่ยเขาจะดิ้นจับอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะดิ้นข้างล่างเงี้ยหางเขาสามารถจะขาดได้
อ๋อ
เวลาจับปุ๊บจับหยิบขึ้นมาแล้วเอามือประคองไว้
ประคอง
ให้ขาเขาจับอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็จะนิ่งไปอย่างเงี้ย
ช้อนเอาไว้
ครับผมจับเวลาจับนะเราก็จับอย่างเงี้ย ไม่งั้นก็จับตรงเนี้ย มันจะอยู่ตรงตรงคอมันจับมันจะอยู่เลย จับเงี้ยเออ
ให้เหมือนขามันยึดเกาะไว้
อ่า
อีตุ๊กแก เฮ้ยตัวมันนิ่มมากเลยค่ะคือผิวของมันจับลงไปแล้วแบบมันมันนิ่มมากอะผิวของตุ๊กแกนะคะจะมีปุ่มปุ่มขึ้นมาซึ่งปุ่มของเขาเนี่ยจะไม่แข็งแต่มันจะนิ่มมากๆเลยคือตุ๊กแกยางตุ๊กแกปลอมอะยังแข็งกว่าผิวเขาอะคือผิวตุ๊กแกนิ่มมาก ดูไปดูมามันก็น่ารักดีนะ แล้วก็ตีนมันก็คือจะเกาะที่ที่มือฝ่ามือเราตลอดเวลาเขาก็จะใช้เท้าตัวนี้ค่ะที่แบบมันจะมีความเหนียวเหมือนกาวเนี่ยเนี่ยเป็นตัวแบบยึดเกาะไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวต่างๆนะโอ้ไม่ออกเลยเนี่ยเหนียวเลย
ก็วิธีวิธีจับ
เมื่อเช็คสภาพร่างกายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำตุ๊กแกนั้นมาวัดขนาดด้วยการวางตุ๊กแกบนแผ่นไม้ ใช้ไม้บรรทัด วัดความยาวจากปากไปจนสุดปลายหางค่ะ ซึ่งขนาดมาตรฐานที่นิยมซื้อกันนะคะ อยู่ที่ สิบหก นิ้วค่ะ ราคาตัวหนึ่งก็หลักหมื่นเลยละค่ะ
การรับซื้อตุ๊กแกอย่างเงี้ยค่ะมันมีตลอดไหม
มีตลอดครับ ตุ๊กแกแปลกอะไรอย่างเงี้ยตุ๊กแก เหมือนแปลกๆสองหางสีสีแปลกๆอย่างเงี้ยเขาซื้อไปน่าจะเอาไปเลี้ยงครับเอาเลี้ยงโชว์ประดับอย่างเงี้ยครับ
อืม ตุ๊กแกเลี้ยงโชว์ประดับ
มีครับมีมีเขามา เขามาบอกเขาให้อยู่ห้าแสน
อืม
แต่มันไม่มีของให้เขามันเขาอยากได้ตุ๊กแกสีทองนะครับ
ค่ะ
ตัวสีทองแล้วก็ความยาวสิบสองนิ้ว
อืม
ห้าแสนเขาให้อยู่
ห้าแสน
ครับ
ตุ๊กแกสีทอง
ครับ
มันเป็นตุ๊กแกอะไรเรารู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
รู้แค่มันเป็นสีทอง
ครับเขาบอกว่าแค่ตัวมันสีทองอะแปลกๆอะเขาซื้ออยู่
อืม
โอ้โห ได้ฟังจากน้องต้อมแล้วทึ่งจริงๆค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าตุ๊กแกสัตว์ที่ดูน่ากลัวจนชวนขนหัวลุกนั้น จะกลายมาเป็นสัตว์ยอดนิยมที่มีราคาสูงขนาดนี้ และก้ามปูจะขอพาคุณผู้ชมออกเดินทางตามหาตุ๊กแกสีทอง ที่น้องต้อมบอกว่าราคาตัวหนึ่งเป็นแสน ซึ่งเราจะมาดูกันว่าหน้าตาของตุ๊กแกราคาหลักแสนนั้นจะเป็นแบบไหน แล้วทำไมถึงได้แพงขนาดนี้ พบคำตอบได้ในช่วงหน้าค่ะ